สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาค่ะ ตื่นมาตอนเช้าๆ6โมงเช้าเนาะค่ะก็มาแพ็คอาหารเที่ยงให้น้องนาริน แล้วก็หุงข้าวลงไปออกกำลังกาย แล้วก็ขึ้นมาทอดหมูส้มกินอาหารเที่ยงรอน้องนารินเลิกเรียนมาเนาะค่ะมาเข้าครัว เก็บถ้วยเก็บจานแล้วห่อข้าวเที่ยงให้น้องนารินก่อนนะคะ หลังจากน้องนารินไป โรงเรียนนะคะแม่บ้านก็เอาข้าวลงหุงเรียบร้อยก็มาค่ะ ลงห้องใต้ดินกันค่ะ ไปออกกำลังกายกับ แม่บ้านเนาะค่ะนี่แหละค่ะชีวิตช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ลงห้องใต้ดินออกกำลังกายกันเลยเนาะค่ะเนาะ นี่คือห้องใต้ดินของแม่บ้านนะคะ กระดาษ เนี่ยค่ะก็จะรกรุงรังประมาณนี้แหละค่ะนี่ก็คือห้องจิมของแม่บ้านนะคะ ก็จะมีเครื่องออกกำลังกายด้วยกัน3ตัวค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นเครื่องที่ออกกล้ามเนื้อเนาะค่ะเนาะแล้วก็ลู่วิ่งค่ะ แล้วก็ elliptical เป็นจักรยานเนาะค่ะ เดินประมาณเนี้ยค่ะ นี่เลยค่ะห้องจิมของแม่บ้านเนาะค่ะ ช่วงหน้าหนาวก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ชีวิตของแม่บ้าน in USA ก็จะลงมาออกกำลังกายวันละ ชั่วโมงค่ะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ เสาร์อาทิตย์หยุดค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีเครื่องนี่ค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ แม่บ้านใส่ เครื่องออกกำลังกายนี่คุ้มมากค่ะ จน พังค่ะ แม่บ้านเล่นจนพังเนาะค่ะ ออกกระโดดลงมาแทบบ่ทันเนาะค่ะพ่อบ้านก็เลย จัดเครื่องใหม่มาแทนค่ะ แม่บ้านก็มีประมาณนี้ละค่ะ มาออกกำลังกายกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตประจำวันของแม่บ้าน in USA เนาะค่ะชีวิตตอนเช้าๆค่ะ ออกกำลังกายมาแล้วก็เนี่ยค่ะ ทอดหมูส้มค่ะ หมูส้มเฮ็ดเองนะคะนี่เลยค่ะ หอมค่ะ เป็นละค่ะ ส้มละค่ะ ทำเองแซ่บเองเนาะค่ะเนาะทำเองแซ่บเองนะคะ หมูส้ม เดี๋ยวตัดเลยค่ะ นี่ หอม นี่เลยค่ะ หมูส้มค่ะ แม่บ้านใส่ข้าวเหนียวเยอะๆนะคะ เพราะว่าแม่บ้านชอบข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวในหมูส้มของเขาค่ะ มันจะอร่อยเวลาทอดนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านขอไป บรรยากาศดีมาก เก็บเกี่ยวบรรยากาศนอกบ้านหลังหรือก่อนหิมะจะมาเนาะค่ะ ก่อนจะหนาว จะได้ไม่ได้ออกมาวิ่งเล่นประมาณเนี้ยแหละค่ะเลยค่ะ นกแล้วออกมาบินเล่นลม ธรรมชาติมากค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตประจำวันนารินออกมาเก็บเกี่ยวบรรยากาศดีๆ ก่อนหนาวจะเข้ามาเนาะค่ะเนาะนี่เลยค่ะ บรรยากาศดีมาก สีสันสวยงามเลย
Plant I planted.
ต้นไม้อีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะใบร่วงหมดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ต้นไม้ใบไม้เนี่ยอีกไม่กี่อาทิตย์ใบไม้ก็จะร่วงออกหมดแล้ว ป๊าด วิวหน้าบ้าน ดู ดู ดูค่ะ วิวหน้าบ้าน ตะวันกำลังตกดิน สวยงามเลย เดี๋ยวพาดูแป๊บนะคะ เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ เพื่อนๆคะ หน้าฤดูใบไม้ร่วง บรรยากาศตอนเย็นๆ ตะวันตกดินก็จะประมาณเนี่ยค่ะ ดูสวยงามเลยทีเดียว ก็จะมีช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงฤดูหน้าหนาวก็ฤดูสปริง ตะวันตกดินจะสวยงามประมาณเนี่ยค่ะ เห็นไหม ท้องฟ้าดู โอ้ย ย่างปลา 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 เดี๋ยวไหม้ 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 สุกพอดีค่ะ ปิดเตาเสิร์ฟเลยค่ะ ปิดเตาเสิร์ฟเลยค่ะ ง่ายๆ สไตล์แม่บ้านเนาะค่ะ เข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ เย็นทุกวันของแม่บ้านก็จะทำอาหารสลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะ เสิร์ฟลูกและสามีค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตประจำวันเนาะค่ะเนาะ เนี่ยประมาณเนี่ย วันนี้ทอดปลานิล สปาเกตตี สลิงปีน ถั่วแขกคือเก่าละค่ะ ง่ายๆ สไตล์แม่บ้านเนาะค่ะ เดี๋ยวขอจัดจานให้เสร็จสรรพเรียบร้อยไปนั่งกินอาหารเย็นก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย เนี่ยเย็นๆมา รอบบ้านก็จะประมาณเนี่ยค่ะ กล่องอาหารเที่ยงน้องณลินเลิกเรียนมาก็ homework เนาะค่ะ นี่ก็เป็นการบ้านเนาะค่ะ การบ้านเนี่ยค่ะ กองยังทันได้เคลียร์ออกค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ ชีวิตของแม่บ้านแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ไปก่อนเด้อค่ะเด้อ บาย จัดจานก่อน จัดจาน